สามข้อผิดพลาดที่ทำให้ดูแลฝ้า ฝ้ายิ่งเยอะ ฝ้ายิ่งหนา และกลายเป็นฝ้าถาวร หลายเคสนะคะที่เข้ามาปรึกษาโดยเฉพาะเคสวันนี้ค่ะ ที่สอบถามเข้ามาทาง Facebook วันนี้เราเลยอยากจะมาไขข้อข้องใจเพื่อให้หลายๆคนที่เกิดกับเคสเดียวกันแบบนี้ ยิ่งดูแลฝ้ายิ่งกลุ้มใจ มาผิดทาง รู้สึกว่ามันไม่ใช่ รู้สึกว่ามันพลาด และกังวล กลัวไปหมดกับการเริ่มต้นใหม่มาฟังกันวันนี้นะคะ ว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง ถึงกลายเป็นฝ้าเยอะและกลายเป็นฝ้าที่ค่อนข้างจะหนาอยู่เต็มใบหน้า รวมไปถึงผิวที่บางแล้วก็ไวต่อแสงด้วย กับข้อผิดพลาดข้อแรกนะคะ ที่เราอยากจะแชร์กันเลย นั่นก็คือเรื่องของการที่เราเนี่ยเผลอไปใช้ครีมที่มีสารแรง อ่ะครีมขาวไวใสเร็วต่างๆ ด้วยเนื่องจากว่าคนที่เป็นฝ้าโดยปกติแล้วมีความกลุ้มใจโดยส่วนตัว เพราะว่าเวลาส่องกระจกเนี่ยเราเห็นชัดๆเลยเป็นรอยดำรอยฝ้าอยู่เต็มไปหมด แน่นอนเวลาที่ทุกคนเนี่ย search หา หรือว่าพยายามจะหาทางแก้ไข ก็มักจะหา keyword เลย ลดฝ้า หน้าขาวใส อะไรที่ทำให้ฝ้าเราเนี่ยมันจางมันหายไปได้และหลายๆท่านก็หลงไปใช้ครีมที่ไม่ได้มาตรฐาน ครีมที่ใส่สารแรง ครีมที่กัดลอก ครีมที่ไม่ได้มาตรฐานในที่นี้คือมีการใส่สารต้องห้ามเข้าไปอยู่ในนั้น เช่นปรอท สเตียรอยด์อะไรต่างๆ เพื่อให้เห็นผลในระยะที่เร็วมากๆ เช่นใช้ไป สามวัน เจ็ดวันเห็นเลย มันขาวใสอย่างรวดเร็ว ทำให้ทันใจ เกิดอาการดีใจไปบอกต่อบอกเพื่อนเลย อุ้ยครีมนี้ใช้ได้เลยนะ สามวันฉันใสเลย ทำให้หลงเชื่อไปตามๆกัน และอีกข้อหนึ่งเราจะไม่ทราบพอเปิดมา โอ้ ทำไมมันไม่มีฉลาก มันไม่มีอย.หรือไม่มีแหล่งผลิต สิ่งเหล่านี้บางทีเราก็มองข้ามไป เพราะเนื่องจากว่าเรามัวแต่คิดถึงผลมัน มัวแต่คิดถึงคำที่เขาโฆษณาว่ามันขาวเร็วนะ มันใสเร็ว ฝ้าหายเร็ว อยากจะลองใช้ อยากจะลองเชื่อดูสักครั้ง พอใช้เข้าไปแล้ว เจอเลยเรื่องของสาร พอสารแรงเข้าไปสู่ใบหน้า แน่นอนการที่ใช้ครีมมีสารผลของมันมีนะคะ ทำให้ผิวของเราบาง ไวต่อแสง ฝ้าที่มี แน่นอนแรกๆมันดูขาวเร็ว แต่พอผิวเราบางเนี่ย ไปเจอแสงแดดหรือแม้แต่แค่อยู่ในบ้าน เจอไฟนีออน ฝ้ามันก็ดำแล้ว หน้ามันก็คล้ำแล้ว ก็เลยเป็นอีกหนึ่งข้อผิดพลาดที่หลายคนทำกันเยอะมากๆข้อที่สองค่ะ ก็จะถัดมาจากอันแรกเลย พอมันเฟลแล้วกับตัวแรก เราก็เปลี่ยนครีมบ่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ พยายามสรรหาหลายวิธี ก็จะวนไปใช้อีกเจอครีมที่ผลัดเซลล์ผิวแรงๆบ้าง ครีมที่มีเคมีแรงบ้าง หรือไปทำวิธีผิดพลาด เช่น ไปขัดไปสครับหน้า ทำให้ผิวมันบางลงบางลง ซึ่งทุกสิ่งอย่างตรงนี้นะคะ ให้เรามองว่าอะไรที่มันรุนแรงกับผิวเรา อะไรที่มันใช้แล้วรู้สึกว่ามันแสบกัดลอก และออกแดดเนี่ย อุ้ยมันไวเหลือเกินนะต่อแสง แป๊บแป๊บมันคล้ำ พวกนี้ต้องหลีกเลี่ยงให้หมดค่ะ อาการที่เปลี่ยนครีมไวๆ เพราะว่าตกใจจากครีมแรกไม่ดี ยังไม่ได้พักหน้าเลยไปครีมสองครีมสาม อาการระคายเคืองบางทีมันต่อเลยนะคะ ต่อเนื่อง ทำให้สิวก็ขึ้นด้วย ฝ้าก็ขึ้นด้วย ข้อผิดพลาดที่สาม นั่นก็คือบางท่านก็หลังจากตัวที่เราใช้หลายๆอย่างและไม่เห็นผลไปใช้ครีมลดฝ้าที่ใส่สารไฮโดรควิโนน ตัวพวกนี้แน่นอนฝ้ามันก็จะจางเร็วในช่วงแรกเช่นกัน แต่มันห้ามใช้ระยะเวลานานๆ ห้ามทาเยอะ ห้ามทาหนา เพราะไฮโดรควิโนนไวต่อแสงค่ะ ใช้นานคุณก็ทำให้ผิวมันบางอีก พอผิวมันบางก็เรียบร้อยสิคะ ออกไปเจอแดดเจอแสงก็ยิ่งคล้ำ กลายเป็นวัฏจักรที่วนลูปกันแบบนี้ กับเคสวันนี้ที่มาปรึกษาเช่นกัน ก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้ พอเจอไปเรื่อยๆ ผิวเราจะกล้าน แห้ง ไม่ ไม่รับครีมเลยนะคะ ทาครีมทาแป้งอะไรก็จะไม่ติดหน้า ก็จะเป็นข้อควรระวังกับข้อผิดพลาดเหล่านี้ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากเคที่ สำหรับใครนะคะที่เจอปัญหาแบบนี้อยากให้กลับมาดูแลพักผิวหน้าก่อน อย่าเพิ่งใช้ครีมต่างๆ และกลับมาใช้ตัวที่ปลอดภัยไร้สาร ดื่มน้ำให้เยอะๆ แล้วก็หลบเลี่ยงจากแสงแดดแสง ยู วี ต่างๆ ชุดดูแลฝ้า เราก็อยากจะแนะนำด้วยใจนะคะ ที่ใช้แล้วเห็นผลดีมากๆกับ สาม ชิ้น สาม ขั้นตอนจาก KETHY เริ่มจากตัวนี้นะคะ เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY เน้นย้ำเลยสำคัญมากๆ แล้วก็กันแดดและก็มีสบู่นะคะ ใครสนใจเป็นฝ้ามานานแล้ว อยากใช้ทักเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ